สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ เช้านี้จะพามาชมสวนหน้าบ้านค่ะ ที่บ้านปลูกอะไรบ้างมาดูกันนะคะ อันนี้ต้นคาวตอง หรือว่าทางภาคกลางก็เรียกต้นพลูคาวใช่ไหมคะ นี่ปลูกกำลังขึ้นงามๆอยู่ค่ะ อันนี้พามาดู อันนี้มีต้นอะไรเนาะ เขาเรียกผักอะไรเนาะ ผักพายไหมคะ นี่มีน้ำหมักชีวภาพด้วยนะคะ มีต้นปลังด้วยค่ะกำลังออกยอดนะคะ มีต้นพริกค่ะ มีต้นทูนด้วยนะ ต้นแมงลักค่ะ แมงลักนะคะ อันนี้ต้นกล้าอะโวคาโดจะเอาไปปลูกที่ลำปาง ก็จะมีต้นมะกรูด ต้นมะกรูดเพาะไว้อยู่2ต้นค่ะ จะเอากลับลำปางนะคะ มีต้นทูน ต้นทูน มีต้นขิงค่ะ อันนี้ก็ต้นมะเขือเทศค่ะ มีใบชะพลูด้วยนะคะ ใบชะพลูค่ะ ต้นชะพลู อันนี้มีดอกกุหลาบ <laughs> นี่ดอกบัวค่ะ นี่นะคะ อันนี้ต้นปลัง มีต้นพริกอยู่2ต้นใหญ่ๆ แต่ลูกไม่ออกงงมาก ลูกก็เล็กนิดเดียว เนี่ยค่ะ ลูกเป็นลูกพริกแบบนี้ ไม่ออกไม่ค่อยเยอะค่ะ เดี๋ยวต้องหาปุ๋ยมาใส่ นี่ต้นตะไคร้นะคะ นี่ต้นมะเขือ ที่บ้านเรียกว่ามะเขือแจ้ <laughs> อันนี้ ต้นมะละกอกำลังออกดอกค่ะ อันนี้คือต้นกระชายนะคะ ปลูกช่วงที่ว่า กระชายแพงๆเนาะ และที่บ้านก็มีต้นผักกูดด้วยนะคะ มีผักกูด ผักกูดค่ะ นี่มีต้นข่า ต้นเล็บคุด อันนี้ต้นกล้าผักหวานนะคะ เพาะไว้ เดี๋ยวพาไปดู ที่ปลูกไว้นอกบ้านค่ะ อันนี้ต้นมะม่วงนะคะ พอได้เก็บกินค่ะ มะม่วงต้นนี้ตอนดิบนี่จะเปรี้ยวมากเลยค่ะ แต่พอสุกมาอร่อยมากเลย นี่ อันนี้โหระพานะคะ โหระพากับมะเขือ นี่ นี่ตะไคร้ค่ะ นี่ มีต้นชะอมด้วยค่ะ มีต้นชะอมนะคะ ปลูกไว้หลังน้ำท่วมค่ะ อันนี้มี ต้นอะไรคะ ต้นมะกรูดค่ะ สูงใหญ่มาก นี่นะคะ ต้นชะอมแล้วมีกล้วยค่ะ เดี๋ยวพามาดูกล้วยนะคะ มีสองเครือค่ะ เขาเรียกว่าเครือใช่ไหม เครือกล้วย นี่หนึ่งอัน นู่นหนึ่งค่ะ ปลูกก็พอได้กินนะคะ อันนี้ต้นมะตูมค่ะ ต้นมะตูมเดี๋ยวต้องจ้างคนมาตัด มันกำลังจะใหญ่ มีใบมะรุมค่ะ พอได้เก็บลวกเก็บกิน ยอดจิ้มน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกล้าทุเรียนค่ะทุกคน เพาะไว้นะคะ ต้นทุเรียน เพาะไว้ค่ะ กำลังงอกงามเลย มีกี่ต้นเอ่ย หนึ่งต้น สองต้นกำลังงอก สามต้น สี่ต้น อันนี้ออกมากำลังแงะ นี่ค่ะ ภูมิใจนำเสนอต้นทุเรียนด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะก่อนนะคะ แล้ววันหลังจะหัดทำคลิป พอมั่นใจแล้วเดี๋ยวจะเอาหน้าออกกล้องนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ